ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับผมนายสรสิทธิ์อีกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำ จุลินทรีย์ไล่แมลงอย่างง่ายนะครับ เอาวัสดุที่เราต้องเตรียมนะครับ อันดับแรกก็ ใบแมงลักนะครับ ต้นแมงลักนะครับ อันที่สองก็ ใบยี่หร่านะครับ อันดับสามก็ ขี้เหล็กนะครับ อันดับต่อไปก็ น้อยนานะครับใบน้อยนา อันดับต่อไปก็ ใบสาบเสือนะครับ วัตถุที่เตรียมต่อไปก็มีน้ำสะอาดนะครับ น้ำสะอาดยกเว้น หลีกเลี่ยงการใช้น้ำประปานะครับหรือถ้าเป็นน้ำประปาก็ ทิ้งไว้ สักหนึ่งคืนหรือนานกว่านั้นนะครับ แล้วก็มีขวดเปล่า นะครับแล้วก็มีหัวเชื้อ จุลินทรีย์นะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ วัสดุที่ต้องตระเตรียมก็มีเท่านี้นะครับ ดูนะครับ เรานำทุกอย่างนะครับใบทุกอย่างมาหั่นรวมกันนะครับ หั่นรวมกันแล้วใส่ขวดภาชนะนะครับ เดี๋ยวดำเนินการนะครับ ครับหลังจาก หั่นทุกอย่างนะครับหั่นทุกอย่างรวมกันนะครับ รวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ บรรจุใส่ขวดนะครับ เดี๋ยวเราจะบรรจุใส่ขวดนะครับ ครับ หลังจากที่เราบรรจุใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับนำที่เราหั่นนะครับ ที่เราหั่นบรรจุใส่ขวดเรียบร้อย เรามากระเตรียมการขั้นต่อไป เราก็ นำน้ำตาลทรายแดงนะครับ2ช้อน ผสมน้ำนะครับ แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์2ช้อนนะครับ2ช้อนนะครับ ครับผสมลงในน้ำนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ครับคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เทลงไปใน ขวดที่เรา หั่นวัสดุเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ครับขั้นตอนก็เสร็จนะครับเราใส่น้ำพอท่วมนะครับใส่น้ำแค่พอท่วม จะปิดฝา ให้แน่นนะครับ ปิดฝาเราทิ้งไว้เราตั้งทิ้งไว้ใน อุณหภูมิปกติ ตั้งทิ้งไว้7วันนะครับ7วันเราก็มากรองใช้น้ำ ผสม ใช้น้ำเทใส่ขวดไว้ใส่ขวดบรรจุไว้นะครับ ช่วงที่เราจะฉีดพ่นไล่แมลงก็ใช้อัตราส่วน 4 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นได้เลยนะครับทุกระยะ3วัน5วันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นวิธี ที่ทำสมุนไพรไล่แมลงอย่างง่ายที่สุดนะครับทุกคนต้องทำได้ นะครับหาวัสดุ พืชที่อยู่ในบ้านของท่านเอง ครับประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมนายสรสิทธิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ